การหนำข้าวของชุมชนคุณธรรมบ้านหาดจิก เริ่มโดยการทำพิธีไหว้ดินดำ การหนำข้าวนั้นคือการปลูกข้าวในพื้นที่ไร่หรือพื้นที่ราบของภาคใต้ โดยใช้ไม้ปลายแหลมกระทุ้งดินให้เป็นหลุม ชาวใต้เรียกว่าแทงสัก โดยเรียกอุปกรณ์นี้ว่าไม้สัก จะมีคนแทงสักใช้ไม้กระทุ้งลงไปในดินให้เป็นหลุม และมีคนเดินตามโดยใช้กระบอกลู่หรือกระบอกหนำข้าว เป็นกระบอกไม้ไผ่ที่ใช้สำหรับใส่เมล็ดพันธุ์ข้าวหยอดลงหลุม แต่ละหลุมหยอดพันธุ์ข้าวประมาณ 4-5 เมล็ด หนำกระทั่งเต็มพื้นที่จัดเตรียมไว้ ซึ่งเราได้รับเกียรติจากคุณลุงสว่างหนูอิน ในการถ่ายทอดมรดกภูมิปัญญาการหนำข้าว หรือเรียกว่าวิถีการปลูกข้าวไร่แบบโบราณ ติดตามชมกันเลยค่ะ
นายสว่างหนูอิน
ครับอยู่บ้านเลขที่
13/2 ตำบลปากจัน อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง
อ๋อ อายุเท่าไหรครับ
74
คือปกติทำอยู่ทุกปีใช่ไหมครับ
ทำ3 ปีนะ
อ๋อ3 ปีแล้วอ๋อพื้นที่ที่ใช้ในการนำข้าวนี่พื้นที่ทั้งหมดประมาณกี่ไร่ได้
ปีนี้ก็อยู่ประมาณ3 ไร่เนี้ย
3 ไร่ใช่ไหมครับ
เมื่อปีแล้วอยู่เรา4 ไร่กว่า
ครับแล้วก็ ข้าวที่เก็บเกี่ยวได้นั้น แต่ละปีนี่ได้ประมาณกี่โลกี่ทั้งอะไรประมาณเท่าไหรได้
ปีนี้ก็ประมาณว่าถ้าว่าน้ำหมดทั้งนี้นะ
ครับ
ถ้าว่าข้าวงามเลยดีก็ ข้าวไม่เสียไม่เลยนี่ เป็นเกวียนนะ
เกวียนข้าวเปลือกที่ใช้นี่เป็นข้าวพันธุ์อะไรครับ
ข้าวหอมมะลิ
ข้าวหอมมะลิก็คือข้าวในจังหวัดระนองเลยใช่ไหมครับไม่ได้มาจากที่อื่น
นั้น มาจากอื่นเนี่ยตอนแรก
อ่า อ่า
แล้วพามาปลูกแล้วก็ย้ายพันธุ์กันเอา ไปเรื่อยหมุนเวียนแบบนั้นนะ
อ๋อ ครับคือหลังจากที่
ปีต่อปีปีต่อปี
หลังจากเก็บเกี่ยวได้เราก็เก็บข้าวเปลือกไว้ส่วนหนึงเพื่อสำหรับไปปลูกปีหน้าแล้วนะ
ครับ
แล้วหลายใช้ประมาณ
ทั้งนึงก็มัน11 โล
ที่อ๋อถ้าเป็นข้าวเปลือกอ๋อข้าวเปลือกจะบอกว่านะ
ข้าวเปลือก ถ้าว่าเป็นข้าวสารมัน15 โล
อ๋ออ๋อ
ต่อทั้ง
เขาประมาณ3 ไร่ใช้ข้าวเปลือกประมาณ11 โล 11 โลแล้วก็หลังจาก น้ำแล้วเนี่ยใช้เวลาประมาณกี่เดือนต่อจะเก็บเกี่ยวได้
ตกเรา3 เดือนครึ่ง
3 เดือนครึ่งอ๋อก็คือ
เก็บเกี่ยว อยู่นั้นเนี่ย
อ๋อแล้วก็หลังจากเก็บแล้วนี่ก็คือไปซี่ที่ไหนครับ
สี่
ซี่เอง
เอง
อ๋อซี่เองในครัวเรือนนั่นก็ ข้าวนี่เอาไว้กินหรือว่าเอาไว้ขายด้วยขายด้วยไหม
ไว้กิน ถ้าว่าเข้ามาข้อปั้นเลยก็
ก็คือขายแต่หลักๆก็คือปลูกไว้กิน
ค่ายไปมั้งเลยมั้ง ไว้กิน
อ๋อ
ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดระนอง ได้ทำโครงการอนุรักษ์สืบสานมรดกภูมิปัญญาการหนำข้าว โดยมีนายบุญเลิศ เนตรขำ นายอำเภอกระบุรีเป็นประธาน โดยได้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ชาวบ้านในพื้นที่ชุมชนคุณธรรมบ้านหาดจิก
อันนี้ก็จะถึงพอมันก่อนที่ข้าวจะเก็บได้ก็เดี๋ยวก็ ตำเมาเก็บมาตำเมาก่อนสมัยก่อนจะมาถึง ที่นี่ข้าวสุกเนี่ย พอข้าวสุกก่อนที่เก็บข้าวทำได้แล้ว ทำความข้าวก่อนที่เก็บ
โครงการอนุรักษ์สืบสานมรดกภูมิปัญญาการหนำข้าว เพื่อให้ประชาชนในชุมชนได้เรียนรู้และทำกิจกรรมร่วมกัน โดยใช้มิติทางวัฒนธรรมเป็นศูนย์รวม และเกิดการหวงแหนมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่น สามารถนำข้าวไร่มาพัฒนาต่อยอด สร้างรายได้ให้กับชุมชน เพื่อให้เกิดความเข้มแข็งยั่งยืนต่อไป